ม่วงแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ค่ะ 1,000 ไลค์ค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าจิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อเอามือขยำกล้วยนะคะ เพราะว่า ตรงกลางกล้วยมันเป็นไตเป็นแบบไตๆแข็งๆ <laughs> เดี๋ยวพ่อจะกินกล้วยกับยา เดี๋ยวเตรียมน้ำล้างมือไว้พ่อนะคะ พ่อเอามือขยำยำยำ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ที่ให้ของขวัญมา1ชิ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กล้องอยู่นี่ มีเม็ดอยู่ในกล้วยพ่อ
สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวไทยพระราชสำนักประจำวันพุธที่
มีเม็ดดำๆอยู่อ่ะ
15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567
กล้วยมีเม็ดอะพ่อ ยังไม่ได้เอาเม็ดออกนะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
กล้วยมีเม็ดยังไม่ได้เอาเม็ดออกนะ
เนี่ย
ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร
กล้วยอ่ะ บนถ้วยอ่ะมีเม็ดเม็ดนึงอ่ะ
ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐปารากวัยในโอกาสวันเอกราชแห่งสาธารณรัฐปารากวัย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐปารากวัยในโอกาสวันเอกราชแห่งสาธารณรัฐปารากวัยซึ่งตรงกับวันที่
อืม
15 พฤษภาคม 2566 ความว่า พณท่านนายซานติอาโก เปนยา บาลาซิออส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐปารากวัย กรุงอาซุนซิออน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐ